อาพูดถึงหนึ่งในรถที่ได้รับความสนใจอย่างมากในปี สองพันยี่สิบหก กับรุ่น JF สิบเจ็ด Block ซึ่งถือเป็นหนึ่งในยานยนต์ที่สร้างกระแสอย่างมากทั้งในด้านดีไซน์ล้ำสมัยและคุณสมบัติทางเทคนิคที่พัฒนามาเพื่อตอบโจทย์ทั้งผู้ขับขี่ที่เน้นความสปอร์ตและผู้ที่มองหาความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน JF สิบเจ็ด Block สองพันยี่สิบหก ถูกพัฒนาขึ้นโดยเน้นการออกแบบที่ผสมผสานเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวและแฝงไปด้วยความแข็งแกร่ง มิติของตัวรถมีการปรับปรุงให้สมดุลยิ่งขึ้นทั้งด้านความยาวความกว้างและความสูงเพื่อให้ได้สัดส่วนที่สวยงามและให้สมรรถนะการทรงตัวที่ดียิ่งขึ้น ไฟหน้าและไฟท้ายเป็นแบบเลดเต็มระบบที่สามารถปรับระดับอัตโนมัติเพื่อตอบสนองต่อสภาพถนนและการขับขี่ ล้ออัลลอยถูกออกแบบใหม่ให้มีความโดดเด่นและช่วยลดแรงต้านอากาศ เพิ่มความมั่นใจและความหรูหราตั้งแต่แรกเห็น ในส่วนของเครื่องยนต์ JF สิบเจ็ด Block สองพันยี่สิบหก มาพร้อมขุมพลังที่พัฒนาขึ้นใหม่ รองรับทั้งขุมพลังสันดาปและระบบไฮบริดที่ทันสมัยให้กำลังที่เพียงพอสำหรับการขับขี่ทั้งในเมืองและการเดินทางไกล ระบบเกียร์ถูกปรับแต่งเพื่อให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพสูงสุด ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงเพื่อให้การควบคุมเป็นไปอย่างมั่นคงแต่ยังคงความนุ่มนวลในการขับขี่ ภายในห้องโดยสารของ JF สิบเจ็ด Block สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบให้มีความกว้างขวาง โปร่งสบายและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะแผงคอนโซลถูกออกแบบให้ล้ำสมัยพร้อมหน้าจอสัมผัสความละเอียดสูงที่รองรับระบบเชื่อมต่อทั้งสมาร์ทโฟนและอุปกรณ์อื่นๆ ระบบสั่งงานด้วยเสียงและอินเทอร์เฟซที่ใช้งานง่ายช่วยเพิ่มความสะดวกสบายแก่ผู้ขับขี่ เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับการปรับไฟฟ้าหลายทิศทางพร้อมระบบระบายอากาศแอร์และอุ่นเบาะทำให้การเดินทางยาวนานไม่น่าเบื่อ ระบบความปลอดภัยใน JF สิบเจ็ด Block สองพันยี่สิบหก ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นมีการติดตั้งเทคโนโลยีช่วยขับขี่ขั้นสูงเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยรักษาช่องทาง และกล้องมองรอบคันที่ให้ภาพชัดเจน เพิ่มความมั่นใจในทุกเส้นทางนอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับคนเดินถนนและวัตถุที่ตัดผ่านด้านหลังเพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ ด้านสมรรถนะ JF สิบเจ็ด Block สองพันยี่สิบหก ไม่ได้มีดีแค่ตัวเลขแรงม้าหรือความเร็ว แต่ยังให้ความสำคัญกับการควบคุมที่แม่นยำและความสมดุลในทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองที่ต้องการความคล่องตัวหรือการเดินทางไกลบนทางหลวงที่ต้องการความมั่นคง ตัวรถยังมาพร้อมโหมดการขับขี่หลายรูปแบบที่ผู้ขับสามารถเลือกได้ตามสภาพถนนและสไตล์การขับขี่ของตนเอง เช่นโหมดประหยัดโหมดสปอร์ตและโหมดออฟโรด ในเรื่องการประหยัดพลังงาน JF สิบเจ็ด Block สองพันยี่สิบหก ถูกพัฒนาให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ระบบไฮบริดช่วยลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงในขณะขับขี่ในเมืองขณะที่ระบบรีไซเคิลพลังงานจากการเบรกช่วยเพิ่มความคุ้มค่าในการใช้งานระยะยาว ซึ่งถือเป็นการตอบโจทย์ทั้งด้านสิ่งแวดล้อมและค่าใช้จ่ายของผู้ขับขี่ ความสะดวกสบายยังถูกยกระดับด้วยระบบช่วยเหลือการจอดอัตโนมัติที่สามารถหาช่องจอดและควบคุมพวงมาลัยเอง ระบบปรับอากาศแบบอัจฉริยะที่สามารถควบคุมอุณหภูมิแยกสำหรับผู้โดยสารแต่ละตำแหน่ง ระบบเสียงคุณภาพสูงที่ให้ประสบการณ์ความบันเทิงเหนือระดับ รวมไปถึงช่องชาร์จไร้สายและพอร์ตเชื่อมต่อครบครันเพื่อรองรับไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ JF สิบเจ็ด Block สองพันยี่สิบหก ยังใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่ช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ขับและผู้โดยสาร เช่นระบบกรองอากาศภายในที่ช่วยกำจัดฝุ่นละอองและสารก่อภูมิแพ้ ระบบเปิดปิดฝากระโปรงหลังอัตโนมัติด้วยเซ็นเซอร์ และไฟส่องสว่างภายในที่ปรับเปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์ ทั้งหมดนี้ทำให้การเดินทางเต็มไปด้วยความสะดวกสบายและความหรูหราในแบบที่หลายคนต้องการ หากมองโดยรวม JF สิบเจ็ด Block สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นรถที่ก้าวล้ำในหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบที่ล้ำสมัย เทคโนโลยีที่ครบครันสมรรถนะที่ตอบโจทย์การใช้งานจริง ความปลอดภัยที่ไว้ใจได้ และความสะดวกสบายที่ครอบคลุมทุกรายละเอียด จึงไม่แปลกที่รุ่นนี้จะกลายเป็นที่จับตามอง และได้รับเสียงชื่นชมจากทั้งผู้เชี่ยวชาญและผู้บริโภค อาพูดถึงหนึ่งในรถที่ได้รับความสนใจอย่างมากในปี สองพันยี่สิบหก กับรุ่น JF สิบเจ็ด Block ซึ่งถือเป็นหนึ่งในยานยนต์ที่สร้างกระแสอย่างมากทั้งในด้านดีไซน์ล้ำสมัยและคุณสมบัติทางเทคนิคที่พัฒนามาเพื่อตอบโจทย์ทั้งผู้ขับขี่ที่เน้นความสปอร์ตและผู้ที่มองหาความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน JF สิบเจ็ด Block สองพันยี่สิบหก ถูกพัฒนาขึ้นโดยเน้นการออกแบบที่ผสมผสานเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวและแฝงไปด้วยความแข็งแกร่ง มิติของตัวรถมีการปรับปรุงให้สมดุลยิ่งขึ้น ทั้งด้านความยาวความกว้างและความสูงเพื่อให้ได้สัดส่วนที่สวยงามและให้สมรรถนะการทรงตัวที่ดียิ่งขึ้น ไฟหน้าและไฟท้ายเป็นแบบเลดเต็มระบบที่สามารถปรับระดับอัตโนมัติเพื่อตอบสนองต่อสภาพถนนและการขับขี่ ล้ออัลลอยถูกออกแบบใหม่ให้มีความโดดเด่นและช่วยลดแรงต้านอากาศ เพิ่มความมั่นใจและความหรูหราตั้งแต่แรกเห็น ในส่วนของเครื่องยนต์ JF สิบเจ็ด Block สองพันยี่สิบหก มาพร้อมขุมพลังที่พัฒนาขึ้นใหม่ รองรับทั้งขุมพลังสันดาปและระบบไฮบริดที่ทันสมัย ให้กำลังที่เพียงพอสำหรับการขับขี่ทั้งในเมืองและการเดินทางไกล ระบบเกียร์ถูกปรับแต่งเพื่อให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพสูงสุด ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงเพื่อให้การควบคุมเป็นไปอย่างมั่นคงแต่ยังคงความนุ่มนวลในการขับขี่ ภายในห้องโดยสารของ JF สิบเจ็ด Block สองพันยี่สิบหก ได้รับการออก